เปิดราคากระเป๋า น้องเกล คล้องแขนโพสท่าถ่ายรูปตัวแม่เกิ๊น ของแม่ก็เหมือนของลูกความแฟชั่นนิสต้า ที่ดูเหมือนจะถ่ายทอดกันมาจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูก เมื่อน้องเกลท่าถ่ายรูปที่ในมือถือกระเป๋าสีน้ำตาลแบบตัวแม่ตัวมัม กับลุคล่าสุดของน้องเกลระหว่างที่ไปเที่ยวเมลเบิร์นและโมเมนต์ของลูกสาวกับแม่ชมที่ถ่ายรูปเล่นกันน่ารักสุดๆ น้องเกลก็คืออนาคตแม่ชมนั่นเองดูจากการโพสท่าต่างๆ และเมื่อโฟกัสกระเป๋าที่น้องเกลคล้องแขนอยู่นั้นกับกระเป๋าแบรนด์ Miu Miu รุ่น Leather Top Handle Bag จาก Fall Winter 2025 เรียกว่านำเทรนด์ก่อนใคร ซึ่งสีน้ำตาลแบบที่เจ๊เกลถือใบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาท เป็นไงละจ๊ะ ไม่ธรรมดาสมเป็นลูกสาวแม่ชมพู่อารยาจริงๆ